สวัสดีครับ ผมพีทนะครับ จากเพจตามผมลงทุนนะครับ แล้วก็จากช่อง YouTube ตามผมลงทุนครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปมุมมองของเซตเมื่อวานกันหน่อยว่ามีข้อผิดพลาดอะไรบ้างนะครับ ก็คือเซตของวันที่พฤหัสที่ 28 มกราคมนะครับ แล้วก็มุมมองของเซตวันนี้คือวันที่ 29 มกราคมนะครับ น่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้แหละ นะครับ ว่ามีมุมมองอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ วันนี้ก็คือจากสถานการณ์เมื่อวานตลาดหุ้นทั่วโลกก็คือปรับฐาน แรงนะครับ วันนี้ก็มีการ rebound แล้ว ในช่วงตอนเนี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาน่าจะออกมาดีหรือเปล่า หรือว่าการประชุมของเฟด ที่มีนโยบายคงอัตราดอกเบี้ย อาจจะส่งผลอะไรให้กับตลาดหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดติดตามผมได้นะครับ ที่ช่องทาง Facebook Fanpage ก็คือพิมพ์คำว่าเพจตามผมลงทุนนะครับที่ Facebook หรือว่า อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง YouTube นะครับ ก็คือกดค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่าตามผมลงทุนนะครับ สามารถกดติดตาม ในส่วนของ กด Subscribe ได้นะครับ แล้วก็กดติดตามกระดิ่งตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวก่อนอื่นถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเปิดพอร์ตกับทางเพจนะครับ ก็สามารถสแกน QR Code ด้านนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีสวิตต่างๆบริการมากมายนะครับ ให้กับ สำหรับใครที่เปิดเพจนะครับ บริการไลน์กลุ่มในส่วนของการแจ้งเตือนอัปเดตมุมมองของ ตามอีเลเวล่าสุดนะครับของ TFEX ทองคำเซ็ตนะครับ เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวไปดูแผนของเมื่อวานกันเลยครับ เมื่อวานที่ 28 นะผมก็ได้บอกว่า ในคลิปเมื่อวานผมก็ส่วนตัวก็คือได้มองว่าราคาน่าจะเด้งต่อ แต่ว่าพอดีดูสถานการณ์รอบโลกแล้วเลยคิดว่าโอกาสเด้งเนี่ยน่าจะน้อยก็เลย มองว่าวันนี้น่าจะเมื่อวานน่าจะมีโอกาสที่จะลงต่อมากกว่านะครับ ก็จะเข้าสู่ แผนที่ผมให้เมื่อวานคือน่าจะเป็นลงเป็น non impulse ที่ว่าให้ดูเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็เลยบอกว่าราคาเนี่ย มีโอกาสลงไปหา target 1476 1485 หรือต่ำกว่านะวันนี้ราคาก็คือลงมา ต่ำกว่าเลยก็คือหลุด 1476 แล้วลงมาถึง 1468 นะครับ ลงค่อนข้างแรงนะครับ ทีนี้ก็คือราคาก็คือเข้าเงื่อนไข ในส่วนที่ผมบอกก็คือราคา อันนี้ก็คือ ไม่เข้าเลยนะเพราะว่าราคาวันนี้เปิดเดินลงนะครับ ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็น breakaway gap ของเวฟ3ชุดสตอง B นี้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของแนวแกปตรงเนี้ย จะเป็นแนวสำคัญนะครับ ว่าราคาจะมีโอกาสลงต่อเด้งลงต่อหรือว่ากลับทิศนะครับ ในส่วนของจังหวะเทรดนะครับที่น่าสนใจ แนวรับ 1476 1484 วันนี้ใครเข้ากัน น่าจะได้เด้งนิดหน่อยนะครับก็คือ ถ้าเคยเข้าที่ประมาณ1476เนี่ยอาจจะเด้งไปประมาณ1484นะก็คือเด้งอยู่ในกรอบเนี่ย ถ้าเกิดเราขายด้านบนนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ราคาไปไม่ถึงนะฮะ ราคาเด้งอยู่ภายในกรอบนะครับ แล้วก็ในส่วนของ จังหวะพุทอันนี้ไม่ทันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าราคาเปิดหลุดเลยก็คือ ถ้าใครจะพุทหรือว่า short ต่อก็ต้องรอดูแนว gap นะครับตรงนี้ ราคาลงไปทดสอบแนวรับที่ผมให้ก่อนก็คือ1484ประมาณ1480ประมาณในช่วงเช้าแล้วก็มีแรงดีดกลับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะ short นะครับ แต่ว่าก็คือจะดูยากครับถ้าเกิดว่าตรงนี้ต้องไปวัดเป้าหน้างานนะเพื่อหาจังหวะ short ลงมานะครับแล้วก็ เด้งไม่ผ่านแล้วก็ไหลลงต่อมาถึง low นิดนะครับเดี๋ยวไปดู อัปเดตมุมมองของวันพรุ่งนี้กันครับเดี๋ยวผมสรุปให้อีกนิดนึงก็คือ วันนี้ทิศทางมองลงก็คือถูกต้องนะครับ ในส่วนของแนวรับแนวต้านก็ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้ เดี๋ยวไปดูมุมมองของพรุ่งนี้กันเลยครับ ก็คือวันนี้นะครับก็คือมองว่าเซตวันที่ 29เนี่ยมองว่าราคาก็ยังมีโอกาสที่จะลงต่อนะไปหา target 1456 1461 หรือต่ำกว่านะครับ โดยมีเงื่อนไขนะครับราคา ไม่ควรอันนี้ผมยังไม่ใส่ราคาไม่ควร เด้งผ่านนะครับแนวต้าน 1478 1481 นะครับแนวนี้เป็นแนวสำคัญนะครับ 1478 1481 นะครับ เพื่อลงไปหา target ดังกล่าวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดู มุมมองตัวนี้กันหน่อยครับทบทวนภาพใหญ่นิดนึงอันนี้มีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ก็คือในส่วนของภาพ ใหญ่ตัวนี้ก็คือมองว่า เรากำลังอยู่ใน wave 2อยู่ที่ว่า wave 2จบหรือไม่จบนะครับกำลังปรับขึ้น wave 3นะครับ เดิมมองว่าจบตอนนี้คือมองว่าน่าจะยังไม่จบแล้วก็กำลังปรับขึ้น wave 3หรือว่า4อีกขาหนึ่งนะครับก็คือเป็นภาพนี้นะครับ อันนี้ภาพใหญ่ก็คือเรา มองว่า1เนี่ย1ใหญ่เนี่ยจบแล้ว อันนี้กำลังเป็นก้อนของ2นะครับ ซึ่งถ้าจบแล้วกำลังจะขึ้นเป็นเวฟ3นะครับ3 4 5ต่ออันนี้ก็คือกรณีถ้าเกิดว่า ตรงนี้จบเวฟ2นะครับ อันนี้เคสแรกอันนี้จะเป็นมุมมองเดิมนะครับ ต่อไป ในส่วนของเคสที่2นะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพใหญ่นะครับ ที่ผมมองนี้มาดูภาพระยะกลางนะครับ ผมก็ได้บอกว่า ข้อที่1นะครับ ก็คือมองว่า wave 3หรือว่า C เนี่ยจบแล้วแล้วกำลังย่อ wave 4หรือ X เคสเนี้ยตอนนี้ให้น้ำหนักน้อยมากเลยอาจจะตัดออกนะเพราะว่า ราคา retest ค่อนข้างลึกครับมีโอกาสที่ wave 5จะ failure หรือว่า fail สูงมากนะครับ เคสข้อ1นะครับ ที่ลงในรูปแบบซิกแซกก็คือรูปแบบนี้ อันนี้นะครับจุดเนี้ย ที่ลงมาเพราะว่าราคาลงมาค่อนข้างลึกนะครับ โอกาสที่ 5 จะ fail นี่มีสูงมากนะครับ ก็คืออันนี้ เป็น จบ A B แล้วก็ C นะครับเพื่อจบ2นะ2จบตรงนี้นะครับเคสนี้ แล้วก็อันนี้ ขึ้น wave 3นะครับ3จบแล้ว และอันนี้กำลังย่อ wave 4หรือ X นะครับ ซึ่งเคสนี้ให้น้ำหนักน้อยนะโอกาสเกิดขึ้นยากนะเพื่อขึ้น wave 5ต่อ ซึ่งเคสนี้โอกาสที่ wave 5จะ fail ก็คือสูงมาก อันนี้ผมวาดให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับ ต่อไปเคส ที่2นะครับ อันนี้เคสข้อที่1นะครับ ต่อไปเคสที่2ก็คือ wave 2หรือ B ยังไม่จบลงขา C เคสนี้กำลังเป็นเคสที่ผมกำลังให้น้ำหนักแล้วก็ตามอยู่ตอนนี้นะครับ หรือว่าปรับเป็น impulse หรือว่า none นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม อันนี้ก็คือเคสนี้ ทวนให้ทีหนึ่งครับ ก็คือปรับเป็น A นะครับ และอันนี้เป็น B นะครับ แล้วก็ ลงขา C เรากำลังอยู่ในขา C ของ wave 2ตรงนี้นะครับ ของอาจเป็นของแฟลตนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ อันนี้มุมมองของข้อที่3นะครับ จะเพิ่มขึ้นมาครับ ก็คือหรือว่า wave 1ใหญ่เนี่ยที่เรามองเนี่ยก็คือจะจบเป็น1ชุด แล้วก็เราลงขา A รูปแบบของ leading หรือว่า none นะครับ ก็คือจะเป็นมุมมองนี้ ก็คือถือว่าจริงๆเนี่ยเพิ่งจบไปแล้ว1ชุดนะครับ เป็นแบบเนี้ย ก็คืออันนี้เป็น 1x เหมือนเดิม เป็น1เป็นชุดขึ้นย่อยนะครับ อันนี้ขออนุญาตเขียนเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะงง ก็คือจะเป็น ในรูปแบบนี้ครับ ก็คืออันนี้จะเป็น 1เป็นชุดขึ้นย่อยเป็น1น้อยแทนครับ1น้อย ย่อ2น้อยนะครับ ขึ้น3น้อยนะครับ แล้วก็ลง4น้อยนะครับ แล้วก็ขึ้น5น้อยนะครับ เพื่อจบ1ใหญ่หรือเปล่าครับ ซึ่งถ้าเป็นเคสเนี้ยก็คืออาจจะเพิ่งจบไปแล้ว1 market cycle นะครับ ก็คือ 1 ชุดของ 1 ขานะครับ แล้วนี้กำลังจะย่อลง ขา A นะครับ ของ wave 2ใหญ่นะครับ แล้วก็อาจจะมีเด้ง B ของ 2 ใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นขึ้นเลยก็ได้นะครับ จะมีเด้ง B แล้วก็ลง C อีกขาหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อจบ 2 นะครับ ก็คืออันนี้ถ้าเป็นเคสนี้ก็คือราคาเนี่ย มีโอกาสที่จะลงลึกและแรงได้ เพราะว่ากลายเป็นว่าเพิ่งจบไป wave หนึ่งใหญ่เนี่ยราคาอาจจะปรับฐานลงมา ได้ลึกอย่างน้อยก็คือต้องถึงเกณฑ์ขั้นต่ำนะก็คือ 33.3% เดี๋ยวเรามาดูว่าประมาณไหนนะครับ ถ้าจะเป็นเคสนี้ได้นะครับ ราคาต้องลงมาถึง แนวรับ 1,418 หรือ 1,415 เป็นอย่างน้อยนะครับ จะเป็นเคสนี้ คือจะปรับ A B C ลึกนะครับ B C ลึกเพื่อจบ 2 นะครับ อันนี้คืออย่างน้อยนะครับ ลงมาอย่างน้อย ถ้าเป็นเคสนี้จะค่อนข้างโหดนะครับ อันนี้เป็นมุมมองเพิ่มเติมที่เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับ ภาพระยะกลางนะครับ อันนี้ไปดูภาพระยะสั้นกันหน่อยครับ Time Frame 2 ชั่วโมงนะครับ มุมมองก็คือถ้าเป็นเคสที่ผมเคยให้ไว้ก็คือยังไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ ก็คืออันนี้จบ 1 extension นะครับ แล้วเรากำลังอยู่ในเว็บ2ของชุดนี้นะครับ ก็คือ เคสนี้พูดไปแล้วนะ wave 3ย่อ wave 4อันนี้พูดไปแล้ว แล้วก็ wave 2ไม่จบ อันนี้ ปรับในรูปแบบของ ending นะ เดี๋ยวมาดูนะ wave 2หรือ C จบ ปรับในรูปแบบของ ending เคสนี้ก็คือ เหมือนเดิมครับ อันนี้จะเป็น A นะครับ อันนี้จะเป็น B ใหญ่นะครับ และอันนี้กำลังลง C ใหญ่นะครับ โดยที่ขา C อาจจะปรับเป็นรูปแบบของ ending นะครับ ถ้าเราดูในภาพ time frame ใหญ่เราจะเห็นว่ามัน สวิงมันยังได้นะ ก็อันนี้จะเป็น 1 2 3 4 5 นะครับ เพื่อจบ ชุดนี้นะครับ ending นะครับ จบขา C แล้วก็เตรียมขึ้น wave 3ต่อนะครับ อันนี้ก็คือจบ wave 2นะครับ เพิ่งจบ wave 2ตรงนี้ นะครับ ถ้าเป็นเคสนี้ก็คือราคาก็คือ เราใช้ในการลงก็จะเหลือน้อยแล้วนะครับ เป็นเคสนี้นะครับ ต่อไปอีกเคสหนึ่งนะครับ เป็นภาพขาลงเหมือนกันนะครับ มองลงเหมือนกันก็คือ ปรับ แต่ถ้าเป็น ending คือลงแล้วเพื่อขึ้นต่อแต่ชุดหนึ่งอันนี้ก็คือจะลง ได้ไกลนะครับ ข้อ 2.2 แล้วก็ข้อ 2.3 ลงเป็น non กับเป็น impulse นะครับ ชุดนี้ที่ลงก็คือเป็น non คือเป็น A Rebound B นะครับชุดนี้เป็น C อันนี้เป็นเด้ง X นะครับ อันนี้กำลังลงขา A นะครับ แล้วเดี๋ยวมีเด้ง B อาจจะไปชนแนว gap นะครับ แล้วก็ลงขา C อีกชุดหนึ่งนะครับ เพื่อจบ 2 หรือ C ก็ได้นะครับ ตรงนี้ 2 หรือ B ตรงนี้นะครับ เคสนี้ก็คือจะลงได้ลึกกว่านะครับ ก็คือถ้าเป็นเคสเนี้ยพวกนี้ก็คือราคาจะเด้งเพื่อลงต่อ แต่ถ้าเป็นตัว ending เนี่ยราคาก็มีโอกาสที่จะจบชุดนี้ก็มีโอกาสที่จะเด้งแรงๆได้นะครับ ถ้าเป็น ending จริงๆเนี่ย effect ก็คือราคาจะ cover B ได้เลย ก็คือราคาสามารถมี new high ก็จะเข้าสู่เงื่อนไขในการขึ้น wave 3นะครับ คือจะเหนือ 1,560 แต่ว่าส่วนตัวมองเป็นที่ข้อ 2.2 กับข้อ 2.3 มากกว่า ลงเป็น non เป็น impulse มากกว่าเคสข้อนี้นะครับ ข้อ 2.1 ส่วนตัวมองเป็นข้อ 2.2 กับ 2.3 มากกว่านะครับ ก็คือลงแบบ non แล้วก็ถ้าเป็น impulse เนี่ยก็คือจะลงได้ลึกกว่านะครับ กับเคส non อีกนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นในรูปแบบของ strong B จะเป็นเคสนี้ครับคืออันนี้เป็น 1 น้อย อันนี้ย่อ 2 น้อยนะครับ ปรับ A B C failure นะครับ strong B แล้วก็ลง wave 3นะครับ มี wave 4 wave 5อันเนี้ยจะคือชุดเนี้ยจะลงได้ไกล มากกว่านะครับ ซึ่ง อันเนี้ยอาจจะเป็นในส่วนของ breakaway gap ก็ได้นะครับ gap ที่เปิดมาวันเนี้ยนะครับ แนวเนี้ย เราไปซูมดูด้านในครับ เดี๋ยวไปดูในแผนกันเลยดีกว่า อันนี้มุมมอง ภาพใหญ่ ระยะกลางก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ไปดูในแผนครับ ก็คือพวกนี้มองว่าราคาส่วนตัวมองว่าน่าจะมีโอกาสลงต่อนะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสเด้งได้เหมือนกันถ้าราคาไม่สามารถ เปิดมายังไม่หลุด 1468 1472เนี่ยแล้วมีการ ออกข้างอันเนี้ย นะครับ ก็คือไปชนในนี้แล้วออกข้างแล้วก็มาพักตัวแนวเนี้ยแล้วไม่หลุดแล้วก็มีโอกาสจะขึ้นไป หาแนวแกปด้านบนนะครับ ขอบทั้งสองแนวนี้ได้นะขอบล่างแล้วก็ขอบบน อาจจะไปทดสอบถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะลงต่อ นะครับอาจจะไม่อาจจะเป็น wave 3หรือเป็น non ก็ได้ ถ้าเป็นเคสนี้ก็อาจจะเป็นแบบนี้ครับ ชุดนี้ลงเป็น non ก็คือ A B C X นะครับ อันนี้เป็น A นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว rebound B นะครับ แล้วก็ลง C ก็เพื่อมาหา target ด้านล่างนะครับ 1456 1460และเคสนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าใครจะดัก short ที่แนวนี้ หรือ put แนวนี้ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาจริงๆ ก็คือคุ้มนะ หรือว่าเราดูแนวนี้ก็ได้ครับ 1478 1481 อาจจะมีการเด้งแล้วก็ลงแล้วก็ย่อลงก่อน เพื่อ sideway เก็บของขึ้นนะครับถ้าเป็นเคสนี้นะครับ ต่อไป ถ้าเป็นเคสของ Impulse นะครับ ถ้าเป็นเคส Impulse Impulse ถ้าเป็น wave 3จริงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงได้แรงอยู่นะนี่ปรับ A อันนี้ปรับ B นะครับ และอันนี้ปรับ C นะครับ อันนี้กำลังลง wave 3นะครับ ซึ่ง wave 3นี่ก็ลงเป็น non ชัดเจนนะ ซึ่งไม่น่าจะใช่ Impulse นะ อันนี้ก็จะเป็น A B A B C C นี่หรือเปล่า X A B C จบ non 2ชุดแล้วหรือเปล่านะ แล้วก็อาจจะมีชุดที่3 X A B C เพื่อลงมา target ด้านล่าง ถ้าเป็นเคสนี้คือราคาก็คือจะดีดไม่เยอะ อาจจะดีดไม่ได้แรงมาก อาจจะไม่ผ่าน 1472 14 ประมาณเนี้ย ก็คือจะเด้งไปไม่ถึงด้านบนนะ เด้งไปไม่แรงประมาณ 1475 1472 ประมาณนี้จะอยู่ในกรอบเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเป็นเคสนี้นะครับ เพราะถ้าเป็น impulse จริงๆเนี่ยราคา ไม่ควรดีดแรงนะเพื่อให้ segment เนี่ยที่ลงมาเนี่ยยังไม่จบนะครับ ก็คือจะลงอีกชุดหนึ่งนะครับ ลงอีกชุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือเคสที่2ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะว่าหมดหรือยังนะครับ Impulse non โอเค ถ้าเป็น ending ก็คืออันนี้ก็มีโอกาสที่จะจบ นะครับเป็นเคส ending นะ อันนี้ก็จะเป็น1นะครับ2 3 4 5ก็ต้องรอมาดูขาเนี่ยว่าจบหรือยังนะครับ ซึ่งถ้าเป็นขานี้ลงเป็น non ก็มีโอกาสที่จะจบเหมือนกันนะ1ปรับ2ลง3นะ ส่วนตัวก็มองเคสนี้เหมือนกันเพราะว่าราคามีการ overlap หัว1เนี่ย ซึ่งมีโอกาสเป็นเคสนี้สูงมากนะ แต่ว่าแรงซื้อ มีแรงซื้อมากและมีโอกาสที่ราคาจะกลับทิศแรงนะครับ เพื่อลง5นะครับอันนี้อาจจะเป็นการเด้งเพื่อให้ออกของเป็นการลงเพื่อให้ออกของนะครับ เพื่อจบ ซึ่งถ้าเราซูมดูของท่อนเนี้ย ก็มีโอกาสที่ราคาจะจบนะ อันนี้ปรับเป็น A B C X A B C คือจบ2ชุดยกเว้นมี non ชุดที่3นะ ถ้า non 2ชุดวันนี้น่าจะจบแล้วนะครับ A B C เด้ง X นะครับ ลง A เด้ง B ก็ลง C นะครับ เพื่อจบนะครับ ชุดนี้ ก็คือจะมีการกลับทิศขึ้นอย่างรุนแรงนะครับถ้าเป็นเคสนี้ จริงนะครับ พรุ่งนี้ถ้าเกิดเป็นเคสนี้ราคา อาจจะเปิดโดดได้นะ ถ้าเปิดโดดไปยืน แนวเนี้ยได้นะอันนี้ต้องระวังนะอาจจะทำให้ ชุดขาลงจบนะ ถ้าเกิดว่าราคาสามารถยืนแนวต้าน1478 1481 ได้นะ ราคาจะมีโอกาสไปหาแนวแกปด้านบนนะครับ1487 1491 อันนี้จะเป็นแนว put หรือ short ที่น่าสนใจ แต่อันนี้จะเป็นแนวเล่นสั้นๆได้นะครับ อันนี้ก็คือต้องมาดูราคาเปิดหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเปิดไม่ได้ไปไหนไกลเปิดมาแถวๆเนี้ย ราคาอาจจะมีการชนแนวนี้แล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ย่อลงมา ถ้ายืนอยู่ในนี้ก็อาจจะเด้งขึ้นได้แต่ถ้าไม่อยู่อาจจะหลุดไปหา target ด้านล่างได้นะครับอันนี้ต้องระวัง ถ้าเกิดราคาเปิดไปชนเป้าด้านบนและยืนได้เนี่ย แล้วก็ย่อลงมาแล้วขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าสู่เคสมองขึ้นที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับ มุมมองในการเทรดก็จะมีประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีในการเทรดครับขอบคุณครับ